เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะ อยู่ในช่วงที่แบบไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ อาจจะเป็นหวานอมขมกลืนอยู่ นะคะ เขาเรียกว่า น้ำขุ่นไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอกนั่นแหละนะคะ คล้ายๆกันหวานอมขมกลืนนะคะน่าชื่นอกตมเออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำขุ่นไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอกพูดผิดนะคะ หวานอมขมกลืนอยู่นะคะ อาจจะเหมือนว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆคุณอาจจะมีความทุกข์ใจอยู่ลึกๆกับ เหตุการณ์อะไรบางอย่าง คล้ายๆว่าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะกองนี้นะแล้วคุณอ่ะกำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะคะ แล้วคุณก็เลยมาดูว่าอยากจะรู้ว่าอะไรคือเรื่องราวดีๆที่มันจะ เข้ามาและเกิดในชีวิตคุณก็คือคุณอาจจะหายป่วย คุณอาจจะมีโรคประจำตัวนะสี่ดาบ แล้วคุณจะหายป่วยแบบอัศจรรย์ใจ แบบคุณงงอะว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะหายแต่มันหายอย่างเงี้ยนะ อาจจะฟื้นแข็งแรงมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วคุณก็อาจจะ เจ็ดดาบกับหัว ก็นั่นแหละ คนที่ เป็นไปได้ว่าเจ็ดดาบเมื่อกี้โทษทีเจ็ดดาบกับหัวมองได้สองอย่างนะ ให้คุณคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่มีคนหักหลังคุณมาแล้ว แล้วตอนนี้คุณอาจจะรู้ทันเขา แล้วก็ คุณอาจจะตัดพลังงาน energy คนคนนี้ออกไปจากชีวิตแล้วก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเนี่ยไม่มีใครมาสามารถหลอกคุณได้อีกแล้วนะ เจ็ดดาบมันกลับหัวเช่นกัน ข่าวดีก็คือไม่มีใคร คนที่หวังดีประสงค์ร้ายกับคุณเนี่ยอาจจะ ไม่มีแล้วนะคะ เจ็ดดาบกลับหัว คุณรู้ทัน หมดแล้วนะคะ หรือว่าความลับตรงนั้นอ่ะมันได้เปิดเผยแล้ว คุณอาจจะไป รับรู้ รับรู้มาเรียบร้อยแล้วอะนะคะ อืม แล้วก็อ่ะ Mermaid นะคะ อยากบอกอะไรคุณสองใบนะคะ สองใบพอดีติดมือมา Free Spirit เห็นไหม ให้คุณ สบายสบายนะคะ คุณจะเป็นได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ Gentleness อืม แป๊บหนึ่งนะ คุณน่ะจะต้องอ่อนโยนนะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนที่อ่อนโยนมากกว่านี้นะคะ เพิ่มเพิ่มความอ่อนโยนในตัวคุณนะคะไพ่อาจจะ guideline คุณอาจจะเป็นคนตรงๆ แรงๆ อาจจะไม่แคร์ใครนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยพูดเก็บเนื้อเก็บตัว นะไม่สุงสิงกับใคร มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เอ่อเขาอาจจะอยากให้คุณอะ Free Spirit นะคะ ปล่อย จิตวิญญาณอิสระ คือคุณนะอาจจะเป็นคนที่ ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในการควบคุมของอะไร control ของใครมาก่อนหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระนะคะ Free Spirit แล้วก็ Gentleness เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า อนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะได้พบคนที่อ่อนโยน นะคะ หรือมี soul connection หรืออาจจะเป็น ถ้าคุณไม่เจอใครก็อาจจะเป็นการที่บอกให้ไพ่แนะนำให้คุณอะปลดปล่อยตัวเองนะคะ อืมแล้วก็เพิ่มความอ่อนโยน นุ่มนวลนะคะให้กับตัวเอง แล้วคุณก็จะพบเจอแต่ความสุขและสิ่งดีๆในอนาคตประมาณนี้นะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเป็นไพ่เตือนนะว่า ช่วงนี้คุณอาจจะ เนี่ย เอ่อ คุณอาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่า นั่นแหละนะคะ หวานอมขมกลืนอยู่สักหน่อยนะคะ แต่มันจะผ่านไปนะคะ โอเค ใจเย็นๆนะคะ สู้ๆกันไป ทุกคนก็